ตอนนี้สำหรับสังฆานุสติผ่านไปแล้ววันนี้ศีลานุสติคำว่าศีลแปลว่าปกติ อนุสติแปลว่าตามระลึกถึง อันนี้ท่านให้ใคร่ครวญศีลตามระลึกนึกถึงศีลให้เป็นปกติว่าศีลของเรามีครบถ้วนบริบูรณ์ไหม ศีลมีกี่ข้อมีอะไรบ้าง ถ้ามีอะไรบ้างเนี่ยไล่ผลพวกคุณบอก227นี่เจ๊งวะแป๊ก ฮะ แต่มันก็มีอย่างเดียวศีลถ้าเรามีพรหมวิหารเสร็จแล้วก็หมดเรื่องนะ ศีลตัวนี้อย่างหนึ่งก็มันญาติเรื่องมันญาติเป็นของสำคัญอันนี้เรียกอาจาระ หรือว่า อะไร เสขียวัตรตรงนั้นเป็นมันญาติ นี่มาตอนนี้พระพุทธเจ้า ทรงให้สอนให้พิจารณาถึงศีล ศีลานุสติแปลว่าตามนึกถึงศีลของตนเป็นปกติ ไอ้ตามนึกศีลนี่ก็หมายถึงว่าตามดูข้อบกพร่องของศีล ว่าเรามีข้อบกพร่องในศีลข้อไหนบ้าง ศีลทั้งหมดเรามีครบไหม เรามีความเข้าใจครบไหมและก็การเข้าใจครบเราปฏิบัติครบหรือยัง ถ้าข้อไหนไม่ครบก็พยายามปฏิบัติให้ครบอย่างนี้เรียกว่าศีลานุสติกรรมฐาน สำหรับศีลานุสติกรรมฐานการนึกถึงศีลเป็นอารมณ์นี้ ถ้าพิจารณาตามแบบท่านก็ได้เพียงแค่อุปจารสมาธินะ คือความจริงอนุสติทั้งหมดเว้นไว้แต่อานาปานุสติ อย่างเดียว นี่กรรมฐานทั้งหมดนี้มีผลแค่อุปจารสมาธิไม่ถึงปฐมฌาน มีอานาปานุสติเท่านั้นที่เข้าถึงฌานสี่สำหรับท่านที่มีวิสัยเป็นสาวกภูมิ คำว่าสาวกภูมิก็หมายความว่าปฏิบัติเพื่อเป็นอรหัตผล แต่ว่าสำหรับท่านที่ปฏิบัติเพื่อเป็นพระพุทธเจ้าที่เรียกว่าพุทธภูมิอันนี้ได้ฌานห้า เฉพาะอานาปานะ นี่ก็ไม่ยากมั้งเรื่องศีลนี่ไม่มีอะไรมากนะ ก็มากอยู่สามข้อนะแต่ไปข้อท้ายๆมากเหมือนกัน ตอนนี้ข้อที่ห้าอนุสติที่ห้าพระพุทธเจ้าบอกว่าจาคานุสติกรรมฐาน จาคานุสติแปลว่าตามระลึกนึกถึงทานการบริจาค ให้เรานึกไว้เสมอว่าเราพร้อมที่จะบริจาคทานพร้อมที่จะสงเคราะห์ อารมณ์ของเราเนี่ยอันนี้เป็นอะไรศีลานุสติจัดเป็นศีลบารมี ใช่ไหม เนี่ยศีลบารมีจะครบถ้วนหรือไม่ครบถ้วนว่าเราลืมศีลหรือเปล่า อันนี้มาจาคานุสติกรรมฐาน ท่านบอกให้ตามนึกถึงทานการบริจาค ก็หมายความว่าเราคิดไว้เสมอว่าเราจะสงเคราะห์และคนและสัตว์ ให้มีความสุขตามฐานะที่เราจะพึงให้ได้ เรียกว่าไม่ใช่ให้เลยเถิดไปนะให้แค่พอดีกับความเป็นอยู่ของเรา ตอนนี้ เรานึกไว้นี่ในสำหรับอัตกรรมฐานนี่ท่านบอกนึกไว้ ถ้านึกไว้แล้วเราก็ทำด้วยเมื่อโอกาสมาถึง หมายความว่าถ้ามีคนจนคนขัดสนประเภทใดก็ตามเข้ามาถึงขอเราให้ แต่ว่าการให้นี่ท่านก็ไม่ใช่สอนให้ให้ส่งเดชเหมือนกัน ต้องดูการให้นะถ้าเขาขอเงินไปกินเหล้านี่เราไม่ใช่พระพุทธเจ้าเราไม่ให้ก็ได้ยังไงคุณจะดี กินแล้วดีไม่ดีมันกลับมาเตะเอาก็อยู่ ฮะ นี่การให้ทานก็เหมือนกับการหว่าน พืชต้องดูที่ ถ้าเราไปหว่านพืชบนยอดเขาโล้น ซึ่งไม่มีดินเลยมีหินล้วนมันก็ไม่เกิดผลพืชแห้งแล้งตายหมด ถ้าไปหว่านพืชลงไปในน้ำลึกๆมันก็จมน้ำเน่าหมด นี่ปุญญาเขตตังคนที่เราควรจะเป็นทำให้เป็นเขตของบุญคือการให้ ก็ดูว่าจะเป็นคนหรือเป็นอะไรก็ตามดูถ้าคนก็ให้เป็นคนดีสักหน่อยไม่ใช่คนร้าย ถ้าให้กับผู้ร้ายก็ชื่อว่าไปให้กำลังกับผู้ร้ายไปทำอันตรายกับคนอื่น เป็นอันว่าอนุสติทั้งหมดที่เราพิจารณามาแล้วตั้งแต่ต้นจนกระทั่งถึงทาจาคานุสติกรรมฐาน และอย่างอื่นก็เหมือนกันมีผลให้เข้าถึงความเป็นเทวดา แต่ถ้าว่าเมื่อเป็นเทวดาได้แล้วก็เป็นพรหมได้นะ ไม่ใช่ เห็นไหม เป็นพรหมได้แล้วก็ไปนิพพานได้ คุณทีแรกเขาเรียกเด็กชายจรินใช่ไหม พอเป็นนักเรียนในร้อยเขาเรียกนักเรียนในร้อยจริน ต่อมาก็ติดร้อยตรีก็ร้อยตรีจริน เวลานี้เป็นพันโทเขาเรียกพันโทจรินใช่ไหม นี่ก็เหมือนกัน อนุสติทั้งหมดนี่เป็นพื้นฐานของความดีของจิต เพราะว่าอนุสติทั้งหมดถ้าเรานึกถึงธรรมดาธรรมดาตามแบบของท่านตรงนี้ เพราะว่ากำลังสมาธินี่มีแค่อุปจารสมาธิ ทำไมถึงว่าอย่างนั้นก็เพราะว่าอนุสติทั้งหมดเนี่ยมันเป็นอารมณ์คิด เป็นอารมณ์ใคร่ครวญนะ แต่ว่าที่ท่านดัดแปลงสำหรับพระอาจารย์โบราณอาจารย์ที่มีความฉลาดท่านดัดแปลงคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าแต่ว่าไม่ได้ดัดแปลงให้เสีย คือดัดแปลงให้เข้ามุมดี อย่างพุทธานุสติกรรมฐานถ้าเราพิจารณาตามคุณความดีของพระพุทธเจ้า เราก็มีแค่อุปจารสมาธิ อันนี้ท่านให้ไปจับรูปพระพุทธเจ้าเป็นสรณะคือรูปพระพุทธรูปเป็นสรณะอันนี้เป็นกสิณควบกันเลย แต่กสิณก็กสิณเกิดจากรูปของพระพุทธเจ้าคือพระพุทธรูป รวมความว่าใช้พระพุทธานุสติกับกสิณบวกกันได้ฌานสี่ มีความฉลาดของอาจารย์รุ่นเก่า นี่มาธรรมานุสติกรรมฐานให้ท่านให้ ตั้งมโนคติว่าพระธรรมนี่มีรูปเหมือนคล้ายดอกมะลิแก้ว ให้เห็นเป็นภาพดอกมะลิแก้วแล้วเอาจิตเข้าไปจับดอกมะลิแก้วไอ้มันดอกมะลิแก้วเนี่ยดอกมะลิขาว แต่แล้วก็เป็นแก้วใสเลยเป็นกสิณสามอย่าง สองอย่างด้วยกัน ธรรมานุสติกรรมฐานเรานั่งไปภาวนาไปจัดเป็นธรรมานุสติคือธัมโมธัมโมเลยฮะ ตอนนี้พอถึงภาพนึกถึงภาพดอกมะลิถ้าเป็นสีขาวเป็นโอทาตกสิณ ถ้าเห็นดอกมะลิเป็นสีใสเป็นอาโลกสิณ รวมความว่าท่านรู้จักมีความฉลาดเนี่ยท่านรู้จักรวมกันใช้กสิณกับธรรมานุสติกรรมฐานเข้ามาบวกกันอันนี้เป็นฌานสี่ได้ นี่ที่เขาปฏิบัติกันแบบนี้ ตอนนี้มาสังฆานุสติกรรมฐานนึกถึงความดีของพระสงฆ์ เป็นอุปจารสมาธิเข้ามาถึงฌาน อาจารย์รุ่นก่อนทำไมเอาอย่างนั้นนึกถึงสังฆานุสติกรรมฐานนั้นก็เลยนึกถึงพระภาพพระสงฆ์องค์ใดองค์หนึ่งที่เราเคารพ จับขึ้นไปเป็นนิมิตอันนี้เป็นกสิณเป็นฌานสี่ได้อีก ท่านเก่งนะข้างในแป๊ก อาจารย์รุ่นที่ผมเรียนมาท่านใช้แบบนี้ท่านเป็นบวก จะมีผลใหญ่เพราะว่าเรานึกอย่างเดียวเป็นอุปจารสมาธินี่กำลังสมาธิมันต่ำนี่มาศีลานุสตินี่ท่านบอกนึกถึงศีลได้ตอนนี้เราก็ไปจับเอาภาพพระพุทธก็ได้พระสงฆ์ก็ได้ นี่เรียกวิธีบวกนะ ภาพพระสงฆ์องค์ใดองค์หนึ่งที่เราเคารพก็ดีหรือว่าภาพพระพุทธรูปก็ดีถือว่าพระพุทธรูปก็ดีพระสงฆ์ก็ดีเป็นผู้มีศีลบริสุทธิ์ แต่เห็นภาพนั้นจิตจับเรื่องศีลศีลานุสติกรรมฐานเนี่ยสีโลสีลังสีลังสีลัง นี่เป็นกสิณและนี่เป็นฌานสี่ได้อีกนะท่านจะฉลาด สำหรับจาคานุสติถ้าเรานึกถึงทานการบริจาคตั้งใจจะสงเคราะห์เพื่อเป็นการตัดกิเลสกิโลภะ นี่ถ้าเราจะทำให้เป็นฌานสี่ สมมติว่าเวลานี้พวกท่านทั้งหลายช่วยกันสร้างวัด กุฏิหลังน้นเราก็ช่วยโบสถ์หลังนี้เราก็ช่วย นึกถึงทานการบริจาคนี่เราสละแรงงานร่างกายของเราโดยไม่คิดค่าจ้างรางวัล นี่ก็จัดว่าเป็นทานเป็นวิยาวัจใหม่ให้แรงให้กำลังกายกำลังบังคิดเป็นการให้จะเป็นทานไอ้ทานนี่ก็แปลว่าการให้จาคะแปลว่าการบริจาค แต่นี้การให้แรงงานแล้วให้แรงงานทำอะไรทำโบสถ์ทำกุฏิ เวลาเราจะนึกถึงจาคาการบริจาคส่วนนี้ก็ไปนึกถึงภาพโบสถ์หลังนี้ว่านี่เราช่วยสร้าง นึกถึงกุฏิหลังนี้นี่เราช่วยสร้างภาพจากกุฏิอีกจับโบสถ์เข้าไป นี่ใจมันก็จับในรูปของกุฏิและรูปของโบสถ์เป็นกสิณ แต่ว่าจะถามว่าเป็นกสิณอะไรก็แล้วแต่สี เห็นเป็นสีดำๆโบสถ์ยังไม่เสร็จอ้าวนี่เป็นปฐวีกสิณและนีลกสิณสีกสิณอะไรก็ช่างมีผลเท่ากันเป็นฌานสี่ จับผ้ากุฏิเป็นสีขาวเป็นโอทานตกสิณ ถ้าไปจับไอ้ตรงกระเบื้องสีแดงเป็นโลหิตกสิณ เป็นฌานสีได้ นี่แสดงว่าสำหรับอนุสติที่ท่านบอกว่าใช้ได้แค่อุปจารสมาธินี่หมายความว่าเราจิตเข้าไปใคร่ครวญเฉยๆถ้าจะทำให้เป็นฌานก็ได้แต่ว่าทำไมจึงว่าอาจารย์ท่านหลายอันก่อนๆทำไมถึงว่าจะต้องทำให้เป็นฌาน ก็เพราะว่าถ้าจิตของเราไม่ทรงเป็นฌานมันคุมอารมณ์อยู่ไม่ได้นานผลมันได้น้อย นี่ถึงแม้ว่าเราจะเจริญอนุสติเราก็ทำให้เป็นฌานได้ อันนี้มาถึงอนุสติที่6อันนี้ไม่ยากจะได้ลุกขึ้นมาเสร็จเร็วๆเพราะว่าก็ใกล้จะจบอยู่แล้ว ใกล้จบก็จะได้พักกัน ที่6เป็นทายเทวตานุสตินึกถึงความดีของเทวดา ที่นี่เห็นจะต้องขัดคอกับพระบางพวกเสร็จแล้วท่าน จะเรียน พระบางพวกบอกว่าไม่เป็นเรื่องแล้ว ไอ้ชาวบ้านเนี่ยแต่ยกศาลพระพงพระภูมินี่ไม่ได้ความ ใช่ไหม หาว่าพระภูมิไม่ดีกันแหละน่านามาไง ความจริงพระภูมิก็ไม่ได้แย่งข้าวใครกินนะพระเนี่ยระยำมากกว่าเนี่ย นะโยมเดี๋ยวว่าไง พระไปบิณฑบาตในชาวบ้านเขาอยากกินมีข้าวไว้เนี่ยไปแย่งเขามากิน ใช่ไหม พระภูมิท่านไม่ได้แย่งข้าวใคร ความจริงพระภูมิก็เป็นเทวดาเรียกภูมิเทวดา จะเป็นเทวดาชั้นไหนก็ตามขึ้นชื่อว่าเทวดาต้องมีคุณธรรมสองอย่างก่อนที่จะตาย ก่อนที่จะตายเนี่ยต้องมีอารมณ์จับอยู่ในคุณธรรมสองอย่างจึงจะเป็นเทวดาได้นั่นก็คือหิริและโอตตัปปะ ที่ท่านเรียกว่าเทวธรรมเทวธรรมคือทำบุคคลให้เป็นเทวดา แต่คนเขาทำความชั่วมาขนาดไหนก็ตามถ้าบังเอิญใกล้จะตายจิตใจกับมีหิริและโอตตัปปะนึกถึงความดีมีคุณพระพุทธเจ้าเป็นต้น แล้วคุณพระธรรมหรือว่าคุณพระสงฆ์คุณของทานการให้คุณของศีลที่เราเคยรักษาความดีของเทวดาก็ตาม นึกว่าเทวดานี่ท่านจะเป็นเทวดาได้ก็ต้องมีหิริคือความละอายต่อความชั่ว โอตตัปปะเกรงกลัวผลของความชั่วว่ามันจะให้ผลเดือดร้อน เมื่ออายแล้วมันก็ไม่ทำกลัวแล้วก็ไม่ทำใช่ไหมนั่นน่ะ อายเลยคนมากๆจะให้เราแก้ผ้าจะแก้ไหมคุณจริน ผมกล้าแก้นะ ถ้าเขาผ้ามาผูกข้อมือไว้ผมแก้ได้ ง่าย เสียท่าเลยวะ ถ้าไม่ได้บอกจะแก้กางเกงออก นะ นี่เป็นอันว่าใครจะไปกล้าเปลือยกายต่อหน้าประชาชนนี่เราอายใช่ไหม นี่เราอายใครเขาเราก็ไม่ทำนี่มันก็เหมือนกัน อันนี้มาเทวตานุสติกรรมฐานไม่ใช่นึกถึงเทวดาโดยเฉพาะในองค์ท่านนึกถึงคุณธรรมที่ทำให้ท่านเป็นเทวดา ว่าท่านเป็นเทวดาได้ก็เพราะมีหิริความอายต่อความชั่ว เช่นชื่อว่าความชั่วทุกอย่างนี้อาย โอตตัปปะเกรงกลัวผลของความชั่ว นี่คนที่ทำความดีนะอย่างพวกท่านเข้ามาบวชเนี่ย ตั้งใจทำความดีกันมันจะดีมากมันจะดีน้อยก็ช่าง ฉันรู้แค่นี้ฉันสามารถแค่นี้ฉันทำแค่นี้เอาเขาขุดดินก็ขุด เขาได้หญ้าก็ได้เขากวนปูนก็กวนกวนแล้วมันไปทางไหนก็ไม่รู้ แต่อันนี้มันเป็นความดี นะ อันนี้ทำเนี่ยเป็นความดีทุกจุดเพราะว่าอะไรเพราะว่าเป็นการสร้างวิหารทาน นี่ตรงที่เราทำความดีนี่แสดงเราอายเลวซะแล้ว อายเลวอายตรงไหนอ่ะ อีตรงที่เพื่อนเขาไปทำกันถ้าเรายังมีแรงอยู่เราไม่ไปทำไม่ไปไม่ไปไม่ได้อาย นะทั้งที่ไม่มีใครเขาบังคับ ชักอายเขา นี่แสดงว่าเราอายเลวเราจึงไปทำความดี นี่คนอื่นก็เหมือนกันที่ก็ทำอย่างอื่นจะใส่บาตรจะว่าจะใส่บาตรก็ตามจะบูชาพระก็ตามจะฟังเทศก็ตาม แล้วทำความดีกตัญญูกตเวทีกับพ่อกับแม่ก็ตามนั่นแสดงว่าเขาทำดี ไอ้คนที่ทำดีนี่ก็เรียกว่าอายชั่ว ไม่กล้าทำชั่วจึงทำความดี ไอ้ตรงที่เราทำดีนี่เรามันไม่มีชั่ว เพราะแสดงทำไมจึงทำดีเพราะอายชั่ว ไอ้ที่เราทำดีก็เกรงกลัวผลของความชั่วไอ้ผลของความชั่วให้ผลเป็นทุกข์มีอบายภูมิเป็นต้นตกนรก นี่ที่เรามาบวชกันนี่ก็ดีเราตั้งใจเจริญพระกรรมฐานก็ดีนี่เราอายชั่วเรากลัวชั่ว อายความชั่วที่เราถ้าเราทำลงไปแล้วนี่เจ้าบ้านเขาก็ด่า เราเองก็ไม่สบายใจเดือดร้อน นี่ผลของความชั่วคือชาตินี้เดือดร้อนตายแล้วลงนรกมาเป็นเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานนานนักกว่าจะเกิดเป็นคน นี่เรากลัวผลมันจะสะท้อนแบบนี้เราจึงมาบวชกันมาเจริญสมถกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐานซ่องแซมวัดวาอารามสร้างใหม่ด้วย นี่เป็นอันว่าถ้าเราทำแบบนี้เราก็ทำเช่นเดียวกับเทวดา เพราะเทวดาแต่ละองค์เนี่ยถ้าจะมีวิมานอยู่จะต้องเคยสร้างวิหารทานหรือสร้างอาหาร หรือว่าสร้างอาคารที่เป็นส่วนสาธารณประโยชน์ ใช่ไหมจึงจะมีวิมาน ไม่งั้นไม่มีวิมานอยู่ต้องไปอาศัยวิมานเขาอยู่นี่แสดงว่าท่านเคยสร้างวิหารทาน หรือที่ในที่สาธารณประโยชน์อย่างโรงเรียนศาลา พักร้อนอะไรนี้เป็นต้น นี่เทวดาทำไมถึงมีเครื่องทิพย์บริโภค มีความอิ่มเป็นปกติก็เพราะว่าเคยบริจาคทานในด้านวัตถุที่เป็นอาหาร เทวดาทำไมยังมีผ้าทิพย์มีเครื่องประดับมันเป็นทิพย์ถ้าเคยถวายผ้า ไว้ในพระพุทธในเขตพระพุทธศาสนาหรือผ้าให้ทานกับบรรดาประชาชน นี่ยังมีเครื่องทิพย์ นี่มาตอนถึงเทวตานุสติกรรมฐานให้ทำแบบไหนให้นึกถึงความดีของเทวดา ว่าเทวดาที่ท่านจะดีได้นี่ก็มีหนึ่งอายความชั่วเกรงกลัวผลของความชั่ว ไอ้ผลไอ้ความชั่วมันมีอยู่กี่จุดไล่ไปแล้วมันก็แย่เลยว่ากันวันนี้ยันตายไปไม่หมดนะ เราก็มาสรุปกันไว้3จุดตามที่พระพุทธเจ้าทรงสรุปก็คือหนึ่งโลภะความโลภ ไอ้โลภตัวนี้เนี่ยก็ยื้อแย่งทรัพย์สินของบุคคลอื่น โกงเขา ขโมยเขาแย่งเขาปล้นเขาจี้เขาอันนี้เป็นต้น รุกที่ไร่ที่นาของเขา แล้วก็สองโทสะความโกรธ คิดประทุษร้ายเขา คิดกลั่นแกล้งเขา โมหะความหลงไม่เคารพในความจริงคิดว่าเราเกิดเราจะไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตาย นี่ความชั่วมันมีอยู่3จุดนี่เทวตานุสติกรรมฐานหนึ่ง ให้อายความชั่วนี่อายความโลภอายความโกรธอายความหลง เมื่ออายแล้วท่านก็ไม่โลภก็หากินตามกำลังลำแข้งของท่าน ไม่คดไม่โกงใครไม่ยื้อแย่งใครไม่เบียดเบียนชีวิตของใคร รายการที่สองอายความโกรธถ้าโกรธนี่หน้ามันยุ่งหน้ามันไม่สวย อายชาวบ้านเขา กิริยาท่าทางก็ไม่ดีก็เลยหาทางระงับความโกรธ เมื่ออายความโลภเราก็ให้ทานทับลงไป อายความโกรธเราก็รักเจริญรักษาศีลไอ้รักษาศีลนี่มันต้องมีเมตตา คนถ้าไม่มีเมตตานี่จะไปคุยนะว่าเป็นพระมีศีล227ครึ่งตัวมันก็ไม่มี แล้วบวชพระแล้วไม่มีความเมตตาปราณีเนี่ยเป็นสัตว์นรกนะไม่ใช่พระเจ้า เพราะศีลมันจะอยู่ด้วยอำนาจของเมตตาถ้าเราไม่มีเมตตาศีลไม่อยู่กลัว กลัวคนดุเท่าไหร่จะดี นะศีลมันกลัวเสือ สอนเหมือนกัน นี่ศีลที่เราจะมีได้ก็เมตตาไอ้ตัวเมตตาเป็นเหตุให้เรามีศีลฉะนั้นเรามีศีลจึงเป็นการทำลายโทสะ เพราะเมตตาเป็นตัวฆ่าโทสะ นี่ตัวโง่ตัวที่สามเราจะตัดได้ยังไงโมหะความหลงก็หาความจริงให้พบ ว่าเกิดแก่เจ็บตายเป็นของธรรมดา เมื่อเกิดแล้วมันก็ต้องแก่ ก็ต้องป่วยไข้ไม่สบายแล้วก็ต้องตายแล้วนี่เราจะเมามันเพื่อความเกิดเพื่อประโยชน์อะไร อย่านึกว่าโน่นก็ของกูนี่ก็ของกูนั่นก็ของกูไอ้คนที่บอกของกูของกูเนี่ยเวลาตายไปแล้วใครแบกเอาอะไรไปได้บ้าง แม้แต่ร่างกายก็ไปไม่ได้ นี่การเจริญเทวตานุสติกรรมฐานก็นึกถึงตรงนี้ว่าที่ท่านเป็นเทวดาได้ ก็เพราะหนึ่ง ท่านมีทานการให้ นี่ความชั่วนี่นะ เพราะความโลภมันชั่ว ตัดตัวโลภด้วยการให้ทาน ทำลายความโลภ สอง ทำลายโทสะระงับโทสะก็ได้การทรงศีล สามระงับความโง่ในการยอมรับนับถือความเป็นจริง รวมความว่าที่ท่านทำอย่างนี้ก็เพราะท่านอายความชั่วกลัวความชั่วเลยไม่ยอมให้ความชั่วเข้ามาสิงใจ ในเวลาที่เราจะนึกถึงความดีของเทวดาก็นึกถึงตรงนี้ ว่าความชั่วทั้งหมดที่เกิดจากอำนาจของความโลภก็ดีเราไม่ทำเกิดจากอำนาจของความโกรธก็ดีเราไม่ทำเกิดจากอำนาจของความหลงก็ดีเราไม่เอา เราจะปฏิบัติอย่างเทวดาคือให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนาเพื่อเป็นการตัดโลภโกรธและหลง ได้รู้เรื่องไหมวะ นี่จะเล่น รู้ไหมเทวดา เป็นอันว่าเราอายชั่วกลัวชั่วนะเทวตานุสติกรรมฐานนะ ไม่ใช่เจพระภูมิเราไปนั่งไหว้ศาลพระภูมิ แล้วไปนั่งภาวนาขอพระภูมิช่วยถูกลอตเตอรี่ที่เฮอะแล้ว นึกจะไปไหว้ทำไมไหว้ด้วยความรับดันไปใช้พระภูมิหาลอตเตอรี่ให้อีกแล้ว นะ ดีไม่ดีควายหายไปไหว้เจ้าพ่อช่วยตามควายที่แล้วกัน ดีไม่ดีขี้ไม่ออกก็ไปบอกเจ้าพ่อช่วยแคะขี้เถอะเสร็จเลยเทวดาหมดท่า นี่มันใช้ไม่ได้นะ นี่การที่เขาตั้งศาลพระภูมิถ้าใครเขาถามว่าควรหรือไม่ควร แล้วก็ตอบว่าถ้าบูชาเป็นนะควร ถ้าบูชาไม่เป็นไม่ควร นี่ผมไม่ได้ไปโต้กับใครเขานะ บอกให้ฟังเพราะว่านี่พระพุทธเจ้าสอนให้เรา ยอมรับนับถือความดีของเทวดา จึงให้เรานั่งนึกนอนนึกถึงความดีของเทวดาเนี่ย ใครก็ว่าเทวดาไม่มีจะไปเชื่อเขา ที่เขาว่าอย่างนั้นก็เพราะว่าเขาไม่ยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าถ้าเราเป็นคนยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าอย่าไปตามใจเขาตามใจพระพุทธเจ้า ในการยกศาลพระภูมิเขาถามว่าดีหรือไม่ดีก็บอกเขาเลยว่าถ้าเขาไหว้เทวดาเป็นก็ควรยก ถ้าไหว้เทวดาไม่เป็นก็ตามใจเขา เขาจะมีศาลหรือไม่มีศาลก็ช่าง หากว่าจะถามว่ามาเวลาที่เราจะเจริญเทวตานุสติกรรมฐาน เราจะไม่มีศาลเจ้าศาลพระภูมิได้ไหมเขาบอกว่าได้ถ้ากำลังใจเราดี ถ้าจิตใจเราไม่มีอะไรเป็นที่พึ่งไม่มีอะไรเป็นที่จับก็ยกศาลไว้ เห็นศาลเข้าจะได้นึกว่าอ๋อนี่ศาลเทวดา ใช่ไหม นี่ท่านตายไปแล้วท่านอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้นี่เรามาตั้งศาลถวายท่านถ้าท่านไม่มีความดีเราก็ไม่ถวายท่าน แล้วมานึกถึงเทวดาเข้ามาก็เลยนึกต่อไปว่าต่อไปเราจะต้องเป็นเทวดาบ้าง เราเป็นเทวดาเราเป็นไงก็ดูดิลิละโอตปะอายชั่วแล้วก็ทำดี นะ กลัวความชั่วแล้วก็ทำในความดีมีเท่านี้เอง นี่รวมความว่าอนุสติทั้งหกอย่างคือพุทธานุสติธัมมานุสติสังฆานุสติศีลานุสติจาคานุสติเทวตานุสติ หกอย่างนี้ใช้ในเวลาที่จิตของเรามีศรัทธา เรียกว่าศรัทธาจริต ไอ้จริตของเราเนี่ยมันมีอยู่ทั้งหกอย่างนะแต่บางครั้งอะไรมันเป็นผู้นำตอนนี้หากว่าตัวศรัทธาความเชื่อเป็นผู้นำเนี่ยเราก็ใช้อนุสติหกอย่างเราเชื่อว่าพระพุทธเจ้ามีจริงพระธรรมมีจริงพระสงฆ์มีจริง พุทโธอปมาโนธัมโมอปมาโนสังโฆอปมาโนคุณของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์หาประมาณไม่ได้ ถ้าใครนึกถึงความดีของพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ย่อมไปสวรรค์ได้ไปพรหมโลกได้ไปนิพพานได้ นี่แดนนั้นสามแดนชื่อว่าแดนเป็นสุขเราจะไปแดนนั้นนี่ความเชื่อมันเกิดขึ้น ศรัทธามันมีศรัทธาแปลว่าความเชื่อ เราก็เอาอนุสติทั้งหกอย่างนี้อย่างใดอย่างหนึ่งที่เราพอใจ มีผลเสมอกันนะ ไม่ต้องทั้งหกเอาอย่างใดอย่างหนึ่งก็ตามจับขึ้นเป็นอารมณ์ ถ้าเวลานี้เราใช้พุทธานุสติภาวนาว่าพุทโธเป็นอารมณ์ก็ใช้ได้อยู่แล้ว หรือถ้าจับรูปพระพุทธเจ้าโดยก็เป็นกสิณก็ตามใจแค่ไหนก็ได้ไม่ขัดข้องนะ นึกถึงความดีของพระพุทธเจ้าเป็นอุปจารสมาธิ แต่ว่าอย่าลืมนะ นึกไปนึกมานึกมานึกไปดีไม่ดีนึกว่าพระพุทธเจ้านี่ท่านดีกว่าเรา เป็นอัจฉริยะมนุษย์เวลาท่านเกิดแล้วก็แก่แก่แล้วก็พัง คือนิพพานร่างกายมันพัง ก็ไอ้เรานี่มันวิเศษแค่ไหนเนี่ยพระพุทธเจ้าดีกว่าเราท่านยังแก่ท่านยังป่วยท่านยังมรณภาพที่เราเรียกกันว่านิพพาน เราก็มีขันธ์ห้าแบบเดียวกับท่านแต่ว่าอารมณ์จิตดีไม่เสมอท่านนี่ไม่ใช่เราก็นิพพังเหมือนกัน พระพุทธเจ้านิพพานนี่เราก็นิพพัง เรื่องไง ดันไปนิพพานเขามั่งมันจะยุ่งที่ยังไม่ใช่อรหันต์ เราก็ถึงนิพพังมาดิตัวมันพังนะ ในเมื่อตัวมันพังอย่างนี้แล้วพระพุทธเจ้าดีกว่าเราย่อมไม่เกาะในขันธ์ห้าเพราะอะไรเห็นว่าขันธ์ห้าเป็นแดนของความทุกข์ทิ้งเลย พอนิพพานแล้วถ้าไม่เกิดต่อไปอีกเราซึ่งเป็นสาวกของพระพุทธเจ้าหรือว่าเป็นลูกของพระพุทธเจ้าก็ได้เขาเรียกว่าศากยบุตร ในเมื่อพ่อทิ้งขันธ์ห้าได้เราก็ทิ้งมั่งจะเป็นไรไป ในเมื่อพระพุทธเจ้านิพพานได้เราก็นิพพานได้เพราะอะไรเพราะเราเดินตามท่านอยู่แล้ว เวลานี้เราภาวนาว่าพุทโธคำว่าพุทโธแปลว่าตื่นแล้วเบิกบานแล้ว หรือว่าสว่างแล้วไม่หลับ เวลานี้เราเป็นคนไม่หลับตามพระพุทธเจ้าในเมื่อพระพุทธเจ้าไม่ทรงหลับไม่หลับท่านไปนิพพานเราก็ไม่หลับมั่งจะเป็นไงไป เราจะดันไปนั่งทางตาทั้งคืนในคำไม่หลับเนี่ย นะ ไอ้คำว่าไม่หลับนี่ก็ใช้ปัญญาเป็นเครื่องพิจารณาหาความเป็นจริงนะมันหลับ ให้มันหลับมั่งฮิ แต่ว่าปัญญาอย่าหลับใช่ไหม ตาหลับได้ใจหลับได้มันจะได้พักผ่อนแต่ว่าปัญญาอย่าหลับ คำว่าไม่หลับในที่นี้หมายถึงว่าปัญญาของพระพุทธเจ้าท่านไม่หลับ ก็ไม่เผลอ นึกว่าร่างกายนี้มันพังอยู่เป็นปกติ นี่เป็นอนุว่าอนุสติทั้งหกนี้เหมาะสำหรับศรัทธาจริต อันนี้ไปอนุสติที่7เรียกว่ามรณานุสตินี่มาเจออีกแล้วพวกนี่ ไปมาชนพี่ชายที่กันแล้วมรณานุสติ